ทุกคน เขาถามว่าน้องน้ำใจชอบเลี้ยงอะไรนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของน้องน้ำใจนะคะหอยทากค่ะ กินข้าวเหนียวอยู่นะคะ นี่ค่ะหอยทากกินข้าวเหนียวค่ะ คือ คือน้องน้ำใจไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะความจริงแต่พอเห็นหอยทากมันมาเยอะๆก็เลยจับมันเป็นสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ คือมันเป็นคือ มันเป็นหอยทากแล้วมันก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะแถมมันชอบมากินอ่ะ จำพวกเอ่อ ต้น ว่านหางจระเข้ก็ชอบกินนะคะเห็นมันกินอยู่ แล้วก็พวกผักพริกอะไรแบบนี้ค่ะมันกินนะคะ ค่ะทุกคน
คือ หลังบ้านเรานะคะ ที่เราทำครัวอยู่ข้างนอก คือเราจะปลูกพวกพืชผักสวนครัวที่สามารถประกอบอาหารง่ายๆไว้นะคะกะเพราโหระพาใบแมงลัก มะกรูดอะไรพวกที่แบบพอเด็ดทำอาหารสดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ หอยทากมันมาเราก็เออตอนแรกก็คิดจะกำจัดมันนะ พอพอเห็นมันตัวโตอ่ะเราก็มองเอ๊ะ ก็สงสารมันนะคะก็เลยเอออยากอยู่ก็อยู่ไปมันก็กินไปตามประสามันนะเนาะ แล้วพอวันหนึ่งอ่ะอย่างวันนี้แม่น้ำใจก็เลยนึ่งข้าวเหนียวให้น้ำใจใช่ไหมก็เลย เอาข้าวเหนียวอ่ะเหมือนมันหาอาหารอยู่ใช่ไหมก็เลยเอาข้าวเหนียวมาวางใกล้ๆปากมันอ่ะปรากฏว่ามันกินนะทุกคน แสดงว่าหอยทากตัวนี้เป็นหอยทากคนอีสานแท้ๆเลยนะ เนี่ย เนี่ยตะไคร้อะไรพวกนี้เราก็จะจิ้มจิ้มจิ้มไว้ตามภาษาเราที่เราคิดว่าเออพอหยิบจับได้เนาะ เนี่ยค่ะเพราะว่าใบชะพลูเนี่ยคุณแม่น้ำใจก็จะชอบทานกับพวก ยำข้าว เนี่ยค่ะ เออทุเรียนอะที่ปลูกทิ้งไว้ตอนที่ซื้อทุเรียนมากินเที่ยวโน้นนะคะ ปรากฏว่ามัน มันงอกแล้วนะคะ ถ้ามันงอกเต็มที่นี่ก็จะแพ็คไปให้คุณยายที่สกลนครเอาไปปลูกที่สวนยางพาราน่าจะได้ผลเนาะ แล้วก็ที่จะทดลองเออในการปลูกก็จะเป็นสับปะรดอีกตัวหนึ่งนะคะ หลังบ้านตรงเนี้ยโซนข้างบ้านที่ทำกับข้าวเนี่ยก็จะมีพวกพืชผักสวนครัว แล้วไม่น่าเชื่อว่าเราอะเลี้ยง เลี้ยงหอยทากอะโดยที่เรา แล้วก็ เลี้ยงไปงั้นแหละค่ะทีแรกๆอะในไส้เดือนก็มีเยอะนะคะ นะคะ เห็นไส้เดือนไหม แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ใช่ไหม เพราะมีไส้เดือน เนี่ย ถ้ามีไส้เดือนเนี่ยจะดูออกเลย เห็นไหม มีไส้เดือนด้วยนะ เยอะด้วยนะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเพาะไส้เดือนขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไส้เดือนไหม ไส้เดือนเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้ earthworm นะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้า คุณแม่น้ำใจกับน้ำใจก็จะมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรแปลกๆบ้างที่อยู่สวนข้างบ้านเรานะคะ คลิปนี้คุณแม่น้ำใจขอจบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Namjai Rabbit กับน้ำใจกับณัฐยาโพสวัสดิ์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้ำใจในบ้านอย่าวิ่งนะลูก